ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับอยู่กับรถแห่พี่ไผ่พงศธรครับผมครับเอกซาวด์รับงานติดตั้งเครื่องเสียงมาชมกันว่าคันนี้ผมใส่อะไรบ้างครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันครับผมครับที่มีเสียงกลางเป็นระบบเวทีอย่างนี้นะครับผมครับเสียงกลางก็เป็นอเมเจอร์ครับผมครับสิ่งที่ผมใส่ข้างหลังครับผมก็จะใส่ 24 นิ้วทั้งหมด 12 ดอกสลับข้างหน้าตรงนี้นะครับผมครับ 21 นิ้วมันได้แค่ 16 ดอกถือว่าอาจจะไม่พอได้ ผมก็ยัดไปเลยครับ 24 นิ้ว 12 ดอก ยังไงก็แรงกว่า 21 นิ้ว 16 ดอก แน่นอนสำหรับตัวเนี้ยตู้เราก็ทำการทำไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมครับเสียงกลางเมเจอร์เราควรทำอะไรบ้างสำหรับเสียงกลางตัวเนี้ยก็วางแผนไว้หลายอย่างว่าเป็นทางด้านต่อเป็น 3 ทางโดยแท้จริง โดยการเราจะถอดแหลมออกผ่านเข้า power โดยตรงเลยครับผ่าน cross โดยตรงเลยแล้วก็ทำการจูนจรีความถี่ใหม่ทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโจทย์ครับที่เราเอามาประยุกต์ใส่รถแห่แบบนี้อีกหนึ่งคันครับผมครับเมื่อกี้นี้ดูตู้หน้ามาดูกันว่าเราวางแผน power ไหนคันนี้ก็ใช้ power หลายตัวพอสมควรครับ TAF ที่มีอยู่แล้วเราก็เอามาขับเสียงกลางครับแต่ตัวขับเบสจะเป็นตัว 25K ทั้งหมดมาชมข้างบนว่าเป็นไงครับผมครับ คันนี้เราก็จะ วางแผนก็คือ power อยู่ฝั่งนี้ power เราใส่แค่ rack เดียวขึ้นไปเลยนะครับผมครับ rack เดียวขึ้นไปเลยทำไมถึงใส่ rack เดียวครับผมครับเพราะว่าถ้าใส่2 rack ติดกันอย่างเงี้ย พื้นที่ตั้งกองจะมีเราก็เลยใส่ rack เดียวขึ้นไปชนกันเลยทั้งชุด power ชุด mix อยู่ตรงไหนแล้วคนถามถึงครับชุด mix ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ครับผมครับจะเป็นโต๊ะตั้งแล้วมี rack ขึ้นมานี่ขึ้นมาข้างล่างครับเพื่อ control พวกชุด mix ชุดไมลอยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับตรงนั้นครับผมครับและนี่ก็คือ power TAF ครับนี่ TAF ลูกค้ามีอยู่แล้วครับผม TAF กับกลางอเมเจอร์ครับผมครับเราก็ทำการ มาเพิ่มเติมเบสทำการเดินระบบ อีกหนึ่งอย่างที่เราทำให้ลูกค้านะครับผมนี่ TAF ก็ขับเสียงกลางอเมเจอร์ ผมตั้งใจไว้ชนิดระบายเลยครับผมครับเพื่อความแรงของเสียงกลางเพราะว่าเบส24 นิ้วเนี่ยมันแรงครับผมครับมันแรงแบบมีหัวนะครับคือตึงจะมีลูกลากไว้ด้วยครับเนี่ยจุดลูกลากเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยครับที่จะมา กวนเสียงกลางเราครับผมเห็นไหมรถแห่เอกซาวด์ทำไมมีกลาง 18 นิ้ว เพื่อคู่24 นิ้วเพราะว่าตรงนี้นะครับหัวมันลากมาปุ๊บแล้วมันมาทำให้เสียงกลางเราสั่นไปด้วยแล้วก็เวลาทางไกลเนี่ยเบสลากไปปุ๊บเสียงกลางรู้สึกสะบัดสะบัดสะบัดไปด้วยเป็นจุดที่ยากสำหรับเราหนึ่งจุดครับผมครับครับข้างหลังก็จะคล้ายๆกับข้างหน้าครับเป็นกลางอเมเจอร์เหมือนกันครับ2 4 6 ใบเหมือนกันสำหรับกลางอเมเจอร์ครับผมครับอันนี้ก็ตามสไตล์เหมือนกับข้างหน้าก็คือแหลม2ข้างไม่ต้องผ่าน network ผ่านระบบ cross ดิจิตอลเลยครับผมครับเป็นระบบ 3 ทางเลยสำหรับคันนี้ครับผมครับแล้วก็เบรกข้างหลังก็เป็น 24 นิ้ว 12 ดอกเหมือนกันสำหรับคันนี้ครับผมครับก็เป็นหนึ่งคันครับที่เรากำลังจะเดินระบบครับผมครับการเดินระบบเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการทำรถแห่นะครับผมครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับระบบส่งระบบสายเนี่ยเราต้องเดินทางไปให้ถูกต้องครับผมครับเพื่อจะได้ใช้งานนานๆจะไม่มีชำรุดครับก็ฝากติดตามครับสำหรับรถพี่ไผ่พงศธรเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผม